สวัสดีครับหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่าชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อนัทครับ
อ๋อแล้ววันนี้มีอาการมาเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ก็
โอ้ มีอาการไอนะคะเนี่ย มี
ครับ
มีอาการไอ
อก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
ถ้ารับหมอขอไม่ตรวจนะคะ
พังวะ ครับ
อืมงั้นแล้วจากอาการไอเนี่ย คุณมีอาการอย่างอื่นอีกไหมคะ โอ้ แน่นหน้าอกหอบเหนื่อย เดี๋ยวหมอขอตรวจปอดก่อนนะคะ ใจเย็นใจเย็น หมอว่าเสียงหายใจของคุณมีเสียงออกหวีดๆนะคะ อุ้ยมีน้ำมูกด้วย เอาทิชชู่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
น้ำมูกนิดหน่อยนะ เอ่อพอพอแล้วค่ะเปลือง
งก
แล้วนอกจากอาการไออะค่ะคุณเป็นแบบนี้บ่อยไหมคะ
หน้าแดงเหรอครับหมอ
ไม่ใช่ค่ะหมอหมายถึง หอบหืดอะค่ะ
อ๋อ ก็ เป็นบ้างบางครั้งนะครับ
อืม แล้ว ส่วนใหญ่เป็นตอนไหนอะคะ
ก็ ทุกครั้งที่ผม ผมคิดว่าผมแพ้น้ำหอมครับหมอ
อืมแพ้น้ำหอมเนาะ แล้วคนในครอบครัวคุณอะค่ะ อ่ามีใครเป็นแบบนี้บ้างอะคะ
บางครั้ง หมาที่บ้านก็ดูเหนื่อยๆนะครับ
เออ หมอหมายถึงคนนะคะ
อ๋อ ก็ คุณลุงก็เป็นบ้างนะครับ
คุณลุง
คิดว่านะครับ
คุณลุงก็อาจจะเป็นบ้างนะคะ โอเค ดูจากอาการแล้วเนี่ย หมอว่าคุณเป็น allergic asthma นะคะ
อะไรนะครับหมอ
เออ allergic asthma ค่ะหลอดลมของคุณไม่ค่อยปกติเท่าไหร่อะค่ะ
แล้วมันเป็นอะไรมากไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะมีอาการไม่ร้ายแรงเดี๋ยวหมอ ขอบอกให้ฟังนะคะ
ครับ
กระบวนการเซนซิไทเซชัน Allergen เข้าสู่หลอดลม B เซลล์จะเข้ามาจับ allergen
นั่นมันน้ำหอม จับเลย
T helper ทู ทำให้ B เซลล์เกิด class switching
พลังใหม่ ไอ จี อี
มาสต์เซลล์รับพลัง
allergen กระตุ้นเดนดริติกเซลล์
นั่นอะไรน่ะ
เดนดริติกเซลล์ถูกกระตุ้นด้วย ที เอส แอล พี จากเยื่อบุหลอดลม
ยา
เดนดริติกเซลล์จะส่งสารไปกระตุ้น T helper ทู ให้มาที่หลอดลม T helper ทู ส่งไซโตไคน์ดึงดูด B เซลล์
ช่วยด้วย บีเซลล์
B เซลล์ปล่อย ไอ จี อี ให้แมสต์เซลล์
เอานี่ไป ไอ จี อี
T helper ทู ไปกระตุ้นแมสต์เซลล์
ขอบคุณครับ ที เฮลเปอร์
นอกจากนี้ T helper ทู ยังส่งสัญญาณไปยังไขกระดูก
อีโอซิโนฟิลอยู่ไหน
อีโอซิโนฟิลจะถูกเรียกไปที่หลอดลม
อีโอซิโนฟิลมาแล้วจ้า
กระบวนการ re-exposure ภูมิคุ้มกันจะต่อต้าน allergen
ระเบิดไซโตไคน์
ทำให้หลอดลมตีบ
อ่า เข้าใจไหมคะ
ก็นิดหน่อยนะครับ
อืม
แล้วผมควรต้องทำยังไงบ้างครับ
ง่ายๆค่ะ คุณก็แค่หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ค่ะ
ผู้หญิงน่ะเหรอครับ
ผู้ชายด้วยก็ดีนะคะ เพราะผู้ชายสมัยเนี้ยไม่ใช่เล่นๆ งั้นเดี๋ยวหมอจะให้ยาขยายหลอดลมไปด้วยแล้วกันนะคะ
แล้วถ้าผมไม่หายเนี่ยกลับมาหาหมอได้ไหมครับ